ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม กาลิเลโอค้นพบว่า เมื่อเราปล่อยวัตถุชนิดเดียวกันแต่ขนาดต่างกันสองชิ้น ลงมาจากความสูงเท่ากัน มันจะตกถึงพื้น พร้อมกัน แต่ถ้ากาลิเลโอมีชีวิตอยู่ถึงพศนี้ เขาจะค้นพบว่า เมื่อเราปล่อยผู้หญิงสอบตก กับอกหัก ให้อยู่ด้วยกัน พวกเธอ จะหนีไปพร้อมกัน
น้องชายมาแล้วนะ มาด้วย
จังกวงกับคำเมาโดนตบเปียกส่งเอตุเรนติส
อากูเขาว่าอะไรอะคะแม่
อากูเขาบอกว่าเขาแกดำแล้วยังจะใส่ทรงเอไปเรียนอีก
และแล้วเราก็มาถึงสะพานมิตรภาพไทยลาววิทยาเขตของเราเชื่อกันว่าใครที่โยนกุญแจลงแม่น้ำโขงคุณจะได้เอทุกวิชา เย้ และที่สำคัญอีกคุณกาลิโอบอกว่าใครที่โยนกุญแจลงแม่น้ำโขงพร้อมกันคำพินาของคุณจะเป็นจริง เย้ เย้
ลงไปหาพ่องเลยวะเฮ้ยจะไม่โดนหัวปางล่างเลยเนี่ย
ป๊อกเก้าสองเด้ง ป๊อกแปดสองเด้ง อันนี้ป๊อกเก้านะแต่ไม่เด้ง
เนี่ยเสียอีกแล้ว
เด้งเองเด้งเด้ง
ผมมีบ้านเลยอันต้นบ้านตั้งดำดมเลยกระตะเด้งกระตะเด้ง
โอ้ยโอ้โหสงสัยจะมีปัญหากับโพยสมอง ค่ะตอนนี้นะคะถึงร้านนมปั่นปังปิ้งนะคะโรแมนติกมาก ค่ะในที่สุดก็มาแล้วนะคะ เราก็ได้มาชิมถึงที่แล้วนะคะ
เอามึงแมงก็เมาเอากูแมงก็เมาเอาเมียมึงก็เมาไอ้เมียนั่นก็เมาเอามึงแมงก็เมาเอากูแมงไอ้เมียนั่นก็เมา
เฮ้ยอ้อมกลับบ้านเถอะกูจะรีบกลับไปทำการบ้านกับผัว
เฮ้ยมึงเพื่อนติดเอมึงจะรีบกลับไปไหนวะ
ไม่แม่งไม่เคยได้เองไม่เข้าใจความรู้สึกพวกกูหรอกวะ
กูจะได้เอได้ไงก็กูเล่นไพ่กินเหล้ากับมึงอยู่เนี่ย
จะติด F กัน อีกนานไหม และต้องทนเรียน
กูเหนื่อยกูติดเอฟสองตัวแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ ก็บอกแล้วไงว่าให้มึงน่ะเข้าหารุ่นพี่สักคน มึงน่ะ
ส่งเอให้ฉันสักที อยู่แบบนี้มันนานเกินไป อยากรู้เกียรตินิยมมันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม
ว่าแก้มมึงซีดไปนะนี่จะทำยังไง นิดนึง โอเคยัง ว่ายังไม่แดงหรอ
พี่ทำงานอะไรอะคะ ทำไมพี่ต้องใช้คอมทั้งวันด้วยอะ
อ๋อผมเป็น webmaster
งั้นก็ต้องเก่งเลขกันดิว่างๆมาช่วยสอนการบ้านได้ปะ
โอ้เลขเหรอครับ ผมติด F มาห้าตัวแล้วครับ
ไม่เป็นไรว่างๆพี่ช่วยสอนแบบพี่ได้ดอก
ไหนจะหลงจีบผู้ชายก่อนน่าเกลียดไงวะ
เฮ้ย ไม่เคยพูดอย่างนั้นอยู่
กุ๊กกุ๊กกูไทยซีผู้ใดเอ่ย
หัวโกบบ่
บอแมน
เขียดอีโม
บอแมนล่องไทยอีกเทียเบิง
เฮ็ดหมา
ตัวเองวันนี้เขาพามาดูเด็กๆอ่ะเด็กๆน่ารักไหม
อืม
ตัวเองชอบเด็กไหมอ่ะ
ไม่อ่ะ โอ้ออกไปอย่ามาเล่นหัวกูกูจะเล่นใส่ที่นอน
วิ่งตัวเราไปเยี่ยมใส่ที่นอน
ทั้งวงมีคนเดียวเนี่ยเหรอ
มีสองคนครับผมเป็นดูโอแวน
แต่งตัวเงี้ยแล้วรองเท้าคนละสี
เรื่องของปู่ครับ
จะแน่แนวแนะนำให้ลา
เป็นชาวล็อกครับ จะทำอะไรก็เรื่องของกูไม่ต้องสนใจใครชาวบ้านชาวเมืองเขา ผมไม่ได้คนฟัง
งานใบเนี่ยไม่เน้นคนฟัง เจริญเลยกู
พ่อวันนี้ผมมาเจอเด็กมาน่ารักมากผมจะเล่นแรงแบบสุด
ไปสร้างไป
ๆโหพ่อผมเจอเขาคิดงั้นได้ไง
บ้า ทำไมไม่ซ้ำเขาล่ะลูก การซ้ำมันคือจิตวิญญาณ
โหพ่อแต่เขาเป็นผู้หญิงนะ อะไร
พ่อไอ้ฟ้ามันต้องการร่างกายเขาหรอก
แต่กูต้องการว่ะโห หื่นนะพ่อลูกเลยนะซา
คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดู
อ๋อ เราก็ได้ชมไปเดท ไปเดทกันปะ
แล้วเดทคืออะไรหรอ ขอแต่งตัวสวยได้ปะ
ฮะ มานั่งนี่ บอกเขามาเดี๋ยวนี้ทำไมถึงมาเรียนสาย
อะไรของแกเนี่ย
บอกเขามาเถอะนะ
ก็กินข้าวเช้าอยู่
เจ็บปวดดี อย่างนี้ต้องโดนทำโทษให้หนัก
ดีกันนะ อุ๊ย อะไร
หึ รู้จักด้วยเหรอ
ดาราไทยก็มีอยู่ไม่กี่คนน่ะ น้องแนท โอเดตแอนนาอะไรเงี้ย
ฮะแอนนาก็มาด้วยเหรอ
มา
ไปเอาเหล้ามา มีเหล้า แต่ไม่มีที่เปิด
อืม อุ้ยเปิดได้ด้วย
อุ้ย
เอาเฮ้ย พาฉันมาถึงเนี่ย จะมานอนได้เหรอ ใช่สิ ฉันไม่เซ็กซี่นี่ พี่ไม่ต้องมาหัวเราะฉันเลยนะ ฉันจะบอกอะไรไว้เลยนะถึงฉันจะไม่ง่ายแต่ฉันก็ได้ไม่ยากสโลแกนของฉันน่ะแลดอย่างสงบตบเมื่อจำเป็นตอไหลเยือกเย็นเพราะกูเป็นไฮโซ เอาเฮ้ย หัวเราะทำตีนอะไรวะ
เฮ้ย
คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดู
เฮ้ยอ้อม ไม่เคยเจอผู้ชายที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยงจนไม่คิดถึงเลยวะ
มึงคิดถึงมันมึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่ายอีใช้ร่างกายเปลืองอีทอดสะพานให้มัน
เฮ้ยเป็นไรปะเนี่ย
เราจะบอกเธอว่าถึงเราจะหล่อสู้ไม่ได้แต่หัวใจเรา หล่อมาก
ถึงหน้าตาเราจะหล่อแต่หัวใจเรา
สวยนิดนึง
ฮะ ไหนลองตบดูซิว่าคุณไม่ได้ฝันไป
จะดีเหรอ
ดี ขออีกที อีกที ไม่ไม่ เฮ้ย พอพอพอกูเชื่อแล้ว
หรอพ่อ ผมว่ามันเกินไปแล้วนะ เกินไปคนหนึ่ง
นมก็ไม่มี นางสะเอะล่ะคือกะเทย ไม่ดูสารดูเก่ง
ฮัลโหลอีออนมาจ้าอาทิตย์ติดต่อไปเรื่องนมหน่อยอยากได้นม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 ได้ไปจ้า เขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ย
ฮะ
กูอยากเจอกูอยากโดนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์คะหนูมีอะไรจะขออาจารย์นะคะ
ว่ามาสิ
งั้นหนูขอคิดดูก่อนแล้วกันค่ะ
เธอใช้ข้อแรกไปแล้วนะ
ข้อแรกหนูใช้ไปแล้วเหรอคะ อะไรวะรวมได้เหรอเนี่ย งั้นหนูขอ A แล้วกันค่ะ
แล้วข้อสุดท้ายเธออยากได้อะไรล่ะ
งั้น หนูขอให้อาจารย์เต้นแล้วกัน อาจารย์พร้อมแล้วค่ะ
F อีกตัวแล้วไงจะไม่รอดแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ลาออกถ้าได้ซิวไปก็ไม่เป็นไรแค่ไม่ติด F ฉันก็โอเค
อ่าก็ขอให้นักศึกษาปีสี่ที่กำลังจะจบนะครับก็ ให้จบ ทุกคนนะครับแล้วก็มีงานทำ ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ได้ทำงานแล้วก็อย่าลืม ที่จะติดต่อรุ่นน้องนะครับคอย ให้คำปรึกษาแนะนำรุ่นน้องด้วยให้ จบด้วยกันเยอะๆแล้วพอไปทำงานแล้วก็ขอให้ เป็นคนดีนะครับตั้งใจทำงานอย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ ให้เป็นคนซื่อสัตย์ด้วยอย่า คิดคดนะครับแล้วก็ โกงกินบ้านเมืองครับแล้วก็ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ชีวิตต่อไปก็จะดีเองนะครับถ้ามี ความเคลื่อนไหวอะไรก็มีข้อสงสัยก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามายังภาควิชาหรือเข้ามาหาอาจารย์ได้อาจารย์ พร้อมที่จะให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่อง ขอบคุณครับ